สีข้าวเจ้ากันเนาะค่ะเนาะ ฮะ ค่ะ
ร่นร่วมมาหมดแล้ว
<laughs> มีการส่องหาเม็ดข้าวอีกนะคะข้าวเจ้านะมันหล่นไว้
ที่เอาจ้ะ
เนาะ แม่นความ ค่ะ กำลังนะคะกำลังอันนี้คือข้าวเจ้า กำลัง เตรียมเครื่องอยู่เนาะค่ะเนาะ มืดแล้วนะ ค่ะ ดูวิวด้วยนะคะนี่ ค่ำมืดก็ไม่ได้เมือนะแต่ก่อนพวกหนูนะอยู่จนสี่ห้าทุ่มนะ แต่ก่อนเกี่ยวเอาแล้วก็เอารถนี่สี่เอานะสี่ของเจ้านึงแล้วก็ไปเจ้านึงจนสี่ห้าทุ่มก็จะได้กลับบ้านนะแต่ละปีนะมีปีนี้แหละที่ไว้ก็มู่ค่ะเพราะว่าเอารถเกี่ยวเอา หาว่าวน้ำโทรศัพท์ <laughs> อันนี้ก็ที่เป็นข้าวเจ้าของป้าสันนะคะเนาะ เบิ่งบรรยากาศนะนี่สวย ก็สิยัดข้าวแบบนี้นะคะ พวกตวงก็สิตวงอยู่ข้างล่างเนาะ อันนี้สิแผนกแผนกตวงแผนกสีนะคะอยู่ข้างบน เดี๋ยวหาไปเบิ่งแผนกรองข้างล่างเนาะ อันนี้แผนกแผนกยัดเข่านะคะ เดี๋ยวสิไปอยู่ข้างล่าง ไปเบิ่งแผนกตวงเนาะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่แผนกข้างหลังนะคะ ที่ร้องเข่าให้ใส่กระสอบเนาะ มาดูว่าข้าวเหนียวป้าสันสิได้จักกระสอบนะคะ ก็จะมี อ๋อลากออกมา ฝั่งโน้นเขาสิเอาเข่าขึ้นใส่รถนะคะ ก็เลยแยกเป็นสองสามกลุ่ม ขนาดคนหลายนะนี่ยังทำเลย มารอลุ้นกันนะคะว่าเขาประสานจะได้จากกระสอบเนาะ ไหวอยู่นะ ถ้าเอาไว้สิเลย หูต่อประสานบ่แพ้ บรรยากาศพอต้องทุ่งยามแมลงนะคะอยู่โซนทางนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาหยางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เมิดเมิด ค่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าข้าวเหนียวประสันข้าวเจ้าประสันจะได้จากกระสอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยว ไอ้บิ๊ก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 มาพี่เลยมา
พี่นิวพี่นิวส่งกับข้าวมาให้หนูหน่อยหนูหิวข้าวแล้ว
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องปลายกกอกด้วยนะครับช่องป้าถอนนะครับ
นวดข้าว
อันนี้ก็อันนี้ก็คือลุงม็อกนะครับ
นี่ออนเป็นเพื่อนสู้ว่าสู้สู้ จ้าขอบคุณ
ก็เป็นมือกล้องให้ป้าถอนนะครับเป็นบางช่วงนะครับฝากกดไลค์นะครับ
เอาส่งกับข้าวมาให้หนูหน่อย
ป้าถอนบ้านกกอกนะครับกับ
หนูหิวแล้ว
ช่องปลายกกอกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกองข้าวของป้าถอนนะครับมันจะออกมืดๆหน่อย
พ่อลูกป้าไปสายแล้ว วันนี้ดูกันยาวๆนะคะเนาะ ดูกันยาวๆนะคะ ใกล้เสร็จก็หมดแล้วนะคะก็เหลือของป้านะคะแต่ป้านี่ของรถไถนะคะ ไม่ได้เยอะมากมายนะคะแต่ว่าต้องรอของเขาเสร็จก่อนนะคะเนาะ เพราะว่าเรามาทีหลังเราจองคิวทีหลังเราก็ต้องเอาทีหลังเขานะคะ
ก็ของเขาก็ใกล้จะ
เออกระตอกแล้วนะเนี่ยมาทาเขา
ของเขาก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ถ่ายเลยเหรอ ถ่ายเลยบอก ทำถ่ายเลยเหรอ
อันนี้ก็คือข้าวป้าถอนนะครับ อยู่บนรถไถนะครับ นี่ อันนี้ก็ คือข้าวป้าถอนอีกนะครับ ก็กำลังก็กำลังจะปั่นนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ก็ลงมือปั่นแล้วนะครับ นี่ข้าวป้าถอนก็กำลังจะ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับคือข้าวป้าถอนก็ข้าวเจ้านะครับข้าวสวย
นี่นะคะก็เป็นข้าวเจ้าของป้าถอนนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณสิบหกกระสอบสิบเจ็ดกระสอบนะคะ ตามคาดหมายนะคะ หนูว่าได้สิบห้าเกินเกินหนูพูดอีก เพราะว่าข้าวป้าไม่ค่อยเป็นนะคะ ปีนี้ ก็เลยได้ไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เด้อสิบหกกระสอบนะคะเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดกระสอบ
สิบเจ็ดเหรอ
สิบเจ็ด รวมแล้วนะคะสิบเจ็ดกระสอบ
เนี่ยรวมแล้วสิบเจ็ดกระสอบใช่ไหม
ค่ะข้าเจ้าสิบเจ็ดกระสอบนะคะ
อ่าๆตีลังกาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าสิบเจ็ดสอบนะคะเนาะไว้ตู้ ค่ะขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณค่ะ
หนูนับผิดหนูนับผิดนะคะ
เบ็ดเสร็จแล้วสิบเจ็ดกระสอบนะคะขอบคุณค่ะ